เรื่องผีวัดร้างหลอกวุฒิ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายหนุ่มชื่อวุฒิเขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆใกล้กับวัดร้างแห่งหนึ่งวัดนี้ถูกทิ้งร้างมานานแล้ว ชาวบ้านเล่าขานกันว่ามีวิญญาณร้ายสิงสถิตอยู่ วุฒิไม่เคยเชื่อเรื่องผีเขาเป็นคนกล้าหาญชอบผจญภัยอยู่มาวันหนึ่งวุฒิตัดสินใจไปวัดร้างคนเดียว เมื่อวุฒิไปถึงวัดเขารู้สึกถึงบรรยากาศที่เย็นเยือกต้นไม้ใหญ่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์หญ้ารกทึบเขาเดินเข้าไปในโบสถ์เก่าประตูไม้ครีดดังภายในโบสถ์มืดมิดเต็มไปด้วยฝุ่นละอองวุฒิจุดไฟฉายส่องไปรอบๆเขาเห็นรูปปั้นพระพุทธรูปที่เก่าแก่ผนังโบสถ์เต็มไปด้วยรอยแตก ทันใดนั้นวุฒิก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆเขาหันไปมองรอบๆแต่ไม่เห็นอะไรเขาเริ่มรู้สึกกลัวอยากจะกลับบ้านแต่ประตูโบสถ์ปิดตายวุฒิพยายามหาทางออกแต่หาไม่เจอเขารู้สึกสิ้นหวัง ในขณะที่วุฒิกำลังนั่งร้องไห้เขาก็เห็นเงาดำๆลอยมาหาเขาเงาดำนั้นสูงใหญ่ตาสีแดงก่ำปากกว้างเขี้ยวแหลมคมวุฒิกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวผีร้ายโจมตีวุฒิเขาวิ่งหนีไปรอบๆโบสถ์แต่ผีร้ายก็ไล่ตามเขาไม่หยุด วุฒิสิ้นหวังเขานึกถึงพระเครื่องที่ยายของเขาให้ไว้เขาหยิบพระเครื่องออกมาอธิษฐานทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็ปรากฏขึ้นผีร้ายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วก็หายไปวุฒิล้มลงกับพื้นเขาเหนื่อยล้าแต่เขารอดชีวิตแล้ว หลังจากนั้นวุฒิก็ไม่เคยไปวัดร้างอีกเลยเขาเล่าเรื่องนี้ให้ชาวบ้านฟังชาวบ้านต่างก็ตกใจและเชื่อเรื่องผีในวัดร้างมากขึ้น